สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเซ็นเซอร์ ระบบ สายน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็น ต่อกับสายน้ำ เพื่อว่าไม่ให้สายน้ำเป็นน้ำแข็งนะครับ เวลาอากาศหนาวจัด เซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำงานหน้าที่ ไฟเข้า 220 ออก 220 เหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะมีตัวตรวจจับอุณหภูมิครับ ตรงกลางนี่ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ถ้าอุณหภูมิติดลบ บวกลบ5ก็ประมาณ ต่ำกว่าลบ5หรือ ประมาณนี้ครับ มันจะทำงานครับ มันจะจ่ายกระแส แรงดัน 220 ออกทางนี้ครับ จะทำให้ ฝั่งทางนี้เกิด ความร้อนเกิดขึ้นครับ นี่ครับ จะมีลวดแบบนี้ ความร้อนเกิดขึ้น แต่มันก็ร้อนแต่ไม่ ร้อนพอดีครับ อุณหภูมิ ไฟเข้าก็ 220 เสียบเป็นปลั๊กแบบปลั๊กกลมอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ที่นี้เขาใช้กันแบบนี้ครับ ถ้าไม่อย่างนั้นนี่สายน้ำจะเป็นน้ำแข็ง น้ำไม่สามารถไหลได้ เมื่อวานมีเสีย1ตัวครับ เซ็นเซอร์ วันนี้เถ้าแก่ซื้อมาให้ใหม่ มีหลายสี แต่ก็หลักการเดียวกันครับ ความร้อนก็ ถ้าอุณหภูมิ สูงขึ้นมาหน่อยมันก็จะตัดการทำงานอัตโนมัติครับ ถ้าเกิดอุณหภูมิตอนคืนติดลบก็จะทำงานเหมือนเดิมครับ โชว์ไฟเข้า ไฟออก การทำงานเข้าออกแบบนี้ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้เซ็นเซอร์ นี่ก็เขาเขียนไว้เลยครับ 5 ก็คือติดลบ5บวกลบ5นะครับ 15 องศาบวกลบ5ทำงานเมื่อตอน 5 องศาบวกลบ5มีการตัดต่อ หน้าหนาวนี่ต้องคอยสังเกตดูครับ การทำงาน บางทีไฟเข้าแต่ว่า ฝั่งทางนี้ไฟไม่ออกไม่เป็นสีเขียวก็เสียได้ครับ เพราะว่าของใช้ทุกวันมันเสียได้เหมือนกันครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ